สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องเปิดโรงเรียนปล้นตอนที่ห้าและหก เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่โรสกลับมาที่บ้านครูขิมก็โทรหาเพื่อเอาคำตอบว่าโรสจะยอมรับทุนไปเรียนอเมริกาไหมที่ทางโรงเรียนให้เพราะว่าโรสสอบได้คะแนนปลายภาคเป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียนเธอก็เลยถามกลับด้วยความสงสัยว่าทำไมทุนนี้ถึงให้ง่ายในเมื่อค่าเทอมธรรมดายังต้องตามใช้ที่หลังเลยครูขิมก็เลยยอมพูดตรงๆว่ามีผู้ใหญ่ในโรงเรียนเริ่มไม่พอใจเธอครูขิมหวังดีจริงๆก็เลยอยากช่วยให้ไปอยู่ที่อเมริกาโรสก็เลยบอกว่าเธอขอปรึกษาแม่ก่อนแล้วก็วางสายไปโรสนึกภาพย้อนไปตอนที่เธออยู่มอต้นและพ่อก็ยังไม่ป่วยแถมบ้านเธอรวยมากๆแถมยังเรียนโรงเรียนห้องอินเตอร์อีกด้วยตอนนั้นเธอเป็นนักดนตรีเชลโลประจำโรงเรียนมีโอกาสได้ไปแข่งระดับประเทศเลยแต่วันหนึ่งธุรกิจของพ่อเธอเกิดล้มขึ้นมาทำให้มีปัญหาเรื่องการเงินจนแม่ต้องพาโรสย้ายห้องเรียนมาอยู่ห้องธรรมดาที่ถูกลงถึงแม้ว่าบ้านเธอจะมีปัญหาแค่ไหนแต่พ่อก็ยังสัญญากับเธอว่าเขาจะทำตามสัญญาจะส่งโรสไปเรียนดนตรีที่เวียนนาอย่างที่โรสฝันไว้วันหนึ่งตอนเลิกเรียนโรสก็ได้รับโทรศัพท์จากทางโรงพยาบาลและแม่ซึ่งเป็นข่าวร้ายที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหลังจากวันนั้นบ้านของเธอก็สูญเสียเสาหลักประจำบ้านไปเงินก็แทบจะไม่พอใช้จนแม่ต้องทยอยขายของในบ้านเกือบหมดรวมถึงเชลโลสุดรักสุดหวงของโรสด้วยเธอโวยวายแม่ว่ามาขายเครื่องดนตรีที่เธอรักที่สุดทำไมแม่ก็เลยยอมพูดความจริงว่าตอนนี้บ้านเราไม่เหลืออะไรแล้วและสิ่งที่สำคัญที่สุดในครอบครัวก็คือชีวิตพ่อโรสที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยยอมให้แม่ขายเครื่องดนตรีไปหลังจากนั้นแม่ก็พาโรสและพ่อกลับมาอยู่บ้านหลังเล็กที่พ่อซื้อไว้ปล่อยเช่าและขายบ้านหลังใหญ่ไปภาพตัดกลับมาปัจจุบันวันนี้เป็นวันปิดเทอมเซิร์ฟมานั่งรอรถอยู่ที่หน้าบ้านเพราะว่ารถไปเที่ยวกับเพื่อนสมัยมอต้นมาที่เซิร์ฟมานั่งรอเพราะเขาอยากจะคุยเรื่องทุนไปเรียนต่อต่างประเทศของรถเซิร์ฟพยายามบอกให้รถไปตามหาอนาคตตัวเองไม่ต้องห่วงที่นี่แต่รถก็บอกว่าเธอตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ไปเพราะทุกอย่างที่ทำไว้กับโรงเรียนนี้ก็คงจะสูญเปล่าเซิร์ฟที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากๆพร้อมกับยื่นของฝากไว้ให้รถกินกับแม่เช้าวันต่อมาวันนี้เป็นวันทัศนศึกษานักเรียนทุกคนกำลังทยอยขึ้นรถแต่มีแค่เซิร์ฟบูนิวและมิวเท่านั้นที่กำลังยืนลุ้นใจจดใจจ่อว่ารถจะมาด้วยไหมพอทั้งสี่คนไม่รู้เลยว่ารถจะเรียนที่นี่ต่อจริงๆหรือจะไปเรียนต่อต่างประเทศตามที่ครูขิมเสนอทุนให้แถมรถก็กำลังจะออกแล้วด้วยเซิร์ฟกับบูก็เลยคิดแผนว่าจะไปยื้อเวลาครูขิมโดยการพูดหว่านล้อมยังไม่ให้รถออกแต่ครูขิมก็ไม่ยอมเพราะมันเลยเวลานัดมานานแล้วบูมันก็เอาอีกแล้วใช้วิธีคนป่าติ๊งต้องบอกว่าเขาคือลูกค้าเพราะว่าจ่ายค่าเทอมจ่ายเงินให้ครูงั้นลูกค้าก็คือพระเจ้าแม่ค้าก็ต้องยอมเขาทุกอย่างครูขิมก็เลยให้ทั้งสองคนขึ้นรถบูกับเซิร์ฟก็เลยต้องยอมขึ้นรถไป แต่ทันใดนั้นเองโรสก็รีบเดินเข้ามาพอดีพร้อมกับบอกว่าเธอตัดสินใจแล้วว่ายังไม่อยากไปต่างประเทศตอนนี้เธอสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีอยู่กับพวกครูไปนานๆทำเอาเซิร์ฟกับบูถึงกับดีใจยิ้มไม่หุบเลยตัดมาที่โรงแรมตอนนี้รถบัสมาถึงที่ทัศนศึกษาแล้วแต่ครูก็ให้นักเรียนทุกคนนั่งรอเช็คอินห้องก่อนบูกับแก๊งลูกกระจอกมันก็เลยแอบงีบบูฝันหวานถึงรถว่ารถมาชื่นชมในพลังการต่อสู้ของเขาแถมจะดึงเขาไปจุ๊บอีกคนบ้าอะไรนอนยิ้มเห็นฟันเลยทันใดนั้นเองครูก็เรียกให้นักเรียนทุกคนมารวมกันเพื่อจับคู่บัดดี้นอนห้องเดียวกันและผลก็คือบูกับเซิร์ฟได้นอนห้องเดียวกันสองคนนี้ต้องทะเลาะกันทั้งวันแน่ๆเข้าห้องมาถึงบูมันก็เริ่มเสนอทันทีว่าการเข้าค่ายสามวันนี้จะเป็นการแข่งขันกันทำคะแนนจีบโรสมาทางฝั่งของโรสอยู่ๆลิลลี่กับมิกกี้ก็มาเคาะประตูขอคุยด้วยลิลลี่ถามโรสว่าทำไมถึงไม่เอาทุนเสียดายแย่เลยมีแผนจะทำอะไรกับโรงเรียนนี้อีกไหมเช่นการเป็นประธานนักเรียนโรสก็บอกว่าเธอไม่ได้สนใจเลยเพราะเห็นพี่บอมเป็นแล้วดูวุ่นวายมากๆคงไม่มีเวลาทำอะไรแน่ๆลิลลี่ได้ยินแบบนั้นก็เลยชวนโรสมาอยู่ทีมเดียวกับเธอเพราะว่าเธอจะลงสมัครประธานนักเรียนแต่โรสก็ไม่ตอบตกลงเพราะว่าเธอคิดว่าเธอมองโรงเรียนคนละแบบกับลิลลี่ตอนกลางวันครูพานักเรียนมานั่งฝึกสมาธิเซิร์ฟมันก็คิดจินตนาการว่าโรสมาขอให้เขาทาครีมให้แล้วก็นั่งฟินอยู่แบบนั้นโดยที่ไม่รู้เลยว่าคนอื่นลุกกันไปหมดแล้วมาต่อกันที่อบรมในห้องประชุมครูถามนักเรียนว่าผู้นำที่ดีต้องเป็นแบบไหนบูมันก็ตอบแบบวิธีคนป่าว่าผู้นำที่ดีต้องแข็งแกร่งและต้องพัฒนาความแข็งแกร่งอยู่ตลอดเวลาครูก็เลยบอกบูว่าต้องมีสมองด้วยลูกน้องบูที่ได้ยินแบบนั้นก็ถามบูทันทีว่าครูด่าบูไม่มีสมองหรือเปล่าตัดมาที่ตอนพักกินข้าวมิวถามโรสว่าทำไมดูมีความสุขจังโรสก็เลยบอกว่าเธอไม่ได้มาทะเลนานแล้วตั้งแต่พ่อป่วยถ้าไม่ได้มาวันนี้ก็ไม่รู้จะได้มาวันไหนอีกบูมันก็เอาอีกแล้วจับมือโรสมองตาพร้อมกับพูดว่าโรสปกป้องทุกคนเดี๋ยวเขาจะปกป้องโรสเองนิวก็พูดขึ้นมาว่าเมื่อคืนบูตื่นเต้นมากลุ้นว่าโรสจะมาไหมเพราะมันอยากเห็นโรสใส่บิกินี่ทำเอาทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นถึงกับสำลักข้าวกันเลยทีเดียวหลังจากทุกคนกินข้าวกันเสร็จโรสก็ชวนเพื่อนๆไปเดินเล่นที่ริมทะเลกันแต่เหมือนเซิร์ฟมันจะคิดแผนทำคะแนนจีบโรสอะไรสักอย่างก็เลยทำฟอร์มเป็นปวดท้องท้องเสียอาหารเป็นพิษบอกให้บูพาไปที่ห้องเป็นเพื่อนหน่อยตอนแรกบูก็เหมือนจะไม่ยอมไปแต่ว่าโรสสั่งเขาก็เลยต้องยอมพาไประหว่างที่ทั้งสองคนกำลังจะขึ้นห้องก็เจอครูเอกับครูพีกำลังเอาเอกสารต่างๆของผู้ปกครองมาทำอะไรที่แผนกการเงินอยู่ก็ไม่รู้แต่เซิร์ฟก็ทำเป็นไม่สนใจพอเข้าห้องมาเซิร์ฟก็วิ่งเข้าห้องน้ำล็อกประตูไปเลยบูมันก็เลยนอนรอแล้วก็บอกกับเซิร์ฟว่าเสร็จแล้วให้ปลุกเขาด้วยพอบูหลับปุ๊บเซิร์ฟก็หนีออกมาจากห้องเพื่อมาหาโรสปั๊บเขามาบอกกับโรสเรื่องที่เห็นครูเอเอาเอกสารของผู้ปกครองมาทำตัวมีพิรุธหน้าแผนกการเงินแต่โรสก็เหมือนจะไม่ได้สงสัยอะไร มาทางฝั่งของบูตอนนี้ค่ำแล้วลิลลี่โทรมาถามเรื่องโรสว่าจะลงสมัครประธานนักเรียนแข่งกับเธอไหมแต่บูก็ยืนยันว่าโรสไม่ลงสมัครแน่นอนถ้าลงเมื่อไหร่เขาจะรีบบอกก่อนวางสายลิลลี่ก็แกล้งบูบอกว่าให้ตั้งใจทำงานไม่ใช่หนีไปนอนทั้งวันแบบนี้วันนี้เธอเห็นเซิร์ฟกับโรสตัวติดกันทั้งวันแถมยังกินข้าวเย็นด้วยกันอีกด้วยพูดจบลิลลี่ก็วางสายไปบูที่ได้ยินแบบนั้นก็เด้งลุกขึ้นจากที่นอนเปิดประตูเตรียมจะลงไปข้างล่างทันทีแต่ก็เจอเซิร์ฟยืนอยู่หน้าห้องกำลังจะเข้าห้องพอดีบูก็บ่นกับเซิร์ฟว่าโกงเขาหรอทำไมถึงไม่ยอมปลุกเซิร์ฟก็รู้ว่าเขาชอบโรสขนาดไหนเซิร์ฟก็เลยยื่นข้าวเย็นให้บูไปเช้าวันต่อมาครูก็สั่งให้นักเรียนมาวิ่งริมชายหาดแต่เซิร์ฟก็ไม่ไหวเพราะเมื่อวานเขาท้องเสียจริงๆทำให้เขาไม่มีแรงวิ่งต่อบูก็เลยทำโทษโดยการให้เพื่อนทุกคนวิ่งแทนเซิร์ฟไปกลับห้ารอบตัดมาตอนกินข้าวมิกกี้ก็พูดเหน็บเซิร์ฟว่าถ้ารู้ตัวว่าไม่ไหวที่หลังก็อย่ามาเป็นภาระเพื่อนโรสที่ได้ยินแบบนั้นก็โมโหมากๆเพราะเซิร์ฟไม่ใช่ตัวปัญหาแต่ปัญหาอยู่ที่ครูที่สั่งทำโทษจนทั้งสองฝ่ายเถียงกันใหญ่โตเกือบจะมีเรื่องกันเซิร์ฟก็เลยลุกขึ้นขอโทษเพื่อนๆทุกคนและขออย่ามีเรื่องกันเลยตอนค่ำหลังจากจบปาร์ตี้ริมหาดบูกับเซิร์ฟก็มาคุยปรับความเข้าใจกันว่าเซิร์ฟก็ชอบโรสเหมือนกันแต่เราก็เป็นเพื่อนกันได้เพราะเซิร์ฟมีเพื่อนแค่ไม่กี่คนบูก็เลยยอมให้อภัยเช้าวันต่อมาครูวีรีบเอาเอกสารทั้งหมดมาเผาทิ้งเพราะกลัวความผิดเรื่องที่โกงเงินเล็กๆน้อยๆของผู้ปกครองนักเรียนที่มาค่ายเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะจบลงไปแล้วสำหรับเปิดโรงเรียนปล้นตอนที่ห้าและหกเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย